อันนี้จากที่ไหนครับเนี่ย
ขายที่ร้านแผงละ15 บาท
จากที่ไหนฮะร้านอะไรฮะ
สำราญราษฎร์ค่ะสำราญราษฎร์มาจากสำราญราษฎร์
อ๋อ กรุงเทพ
ประตูผีกรุงเทพค่ะ
โอ้ ว่างๆผมไปแวะไปถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะ ได้ วันนี้รู้สึกยังไงครับกับงานบุญกฐินหลวงพ่อสาย
ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจนะ
ใจค่ะ
มาทุกปีป่ะครับ
เพิ่งมาปีแรกค่ะ
เพิ่งมาปีแรกเลย
สนใจไปถ่ายได้นะคะที่สำราญราษฎร์นะคะอยู่ติดกับผัดไทยทิพย์สมัยชื่อดังเลยค่ะชื่อดังในประเทศไทย
สำราญราษฎร์ อ๋อมีเบอร์ให้ผมไหมครับ
เบอร์ไม่มี
แล้วผมจะไปถูกไง
อันนี้ เพราะว่า เขาเพิ่งมาลูกสาวว่าให้ลูกสะใภ้มา
ไหนคนไหนครับคนไหนครับ คนไหนลูกสาว
ลูกสาวอยู่ที่ร้านมาไม่ไหวขายกลางคืน
อ๋อ แล้วเราไปที่อื่นไหมครับเนี่ย
ถ้าเขาให้ มาจ้างจัดร้านตามงานนะคะก็ไป
ครับ
ค่ะไปเขาจะเหมาไป
อ๋อ อันนี้มา ทำบุญ
อันนี้มาทำบุญค่ะ
โอ้กลับไปถูกหวยรวยเลยนะ
ค่ะสาธุ
หลวงพ่อเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะหลวงพ่อเก่งหลวงพ่อสายเก่งมากบารมีก็แรง
นะครับ คุณป้าเลยนะครับ
เอาร้านลูกสาวแล้วกันนะ
จ้า
ร้านขนมเบื้องไทยสำราญราษฎร์ค่ะ
ขนมเบื้องไทยสำราญราษฎร์
ชาววังที่ตรงนั้นจะ
ชาววัง
ชื่อถ้าชื่อเต็มๆขนมเบื้องไทยชาววังชื่อเต็มๆค่ะแล้วมีขนมไทยอะไรขายเยอะ
จ้า ครับผม วันนี้ต้องขอโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะขอสา
ยังไงก็กลับไปรวยๆรวยๆนะครับ
โอ้
รสชาติเป็นไงครับ
เดี๋ยวให้ทาน ให้คุณทานหนึ่งอัน
โอ้ขอบคุณมากเลยอันหนึ่ง
เพราะว่า ของใครสองอันก็ได้อะค่ะหมดแล้ว
<laughs> ขอบคุณมากครับ อันนี้ถุงเราทำเอง
ถุงซื้อค่ะซื้อทั้งทุกอย่าง
ซื้อมา ถ้าผมออกอากาศไปปุ๊บคนอยากจะไปกินจะไปได้ที่ไหน ใกล้อะไรใกล้อะไร
ประตูผีค่ะ
อ๋อ
ประตูผีตรงข้าเยื้องเยื้องวัดเทพธิดารามเยื้องเยื้องฝั่งทางนี้นะคะไม่ใช่
ประเทศที่ราม ฟังเดียวกับผัดไทยป่ะครับ
ใช่เล
อ๋อ
ยนั่นแหละ
ไปกินบ่อยๆ
โอ้นั่นแหละค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมแวะไป
ค่ะ
นะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยร้าน ขนมเบื้อง
ไทย
ไทยสำราญราษฎร์น้องเมย์
ค่ะ
คุณเมย์เจ้าของร้าน
ค่ะเมย์เจ้าของร้านลูกสาว
นะครับ